ในคำถามที่หนึ่งนะครับที่ถามว่าแนวคิดหลักของการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือว่า New Public Management มีอะไรบ้าง ตัวเลือกครับ หนึ่ง คำว่าประสิทธิภาพ ประสิทธิผล แล้วก็ตอบสนอง ตัวเลือกที่สองบอกว่า ควบคุม การจัดการ แล้วก็การประเมินผล ตัวเลือกที่สามบอกว่าวางแผนดำเนินงาน แล้วก็การควบคุม ตัวเลือกที่สี่บอกว่าเรื่องของการศึกษาการประยุกต์ใช้ แล้วก็เรื่องของการประเมิน คำตอบในข้อนี้นะครับ สิ่งที่จะทำให้ท่านเลือกคำตอบในข้อนี้ได้อย่างถูกต้องมั่นใจเนี่ยนะครับ ท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ พี่วุฒิและเพื่อนอธิบายแบบนี้ครับว่าในเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยอยู่ในหลักธรรมาภิบาล ในหลักธรรมาภิบาลเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ หลักการสำคัญแล้วก็ สิบ หลักการย่อยครับ โดย สี่ หลักการสำคัญนี่นะครับ หลักการที่หนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ หรือว่า New Public Management ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม หลักการย่อย สาม หลักการย่อยที่ว่านี้นะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพคืออะไร คำว่าประสิทธิภาพก็คือการปฏิบัติราชการที่ต้องใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด เกิดผลิตภาพที่คุ้มค่าต่อการลงทุน แล้วก็บังเกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม ทั้งนี้ครับ จะต้องมีการลดขั้นตอน ลดระยะเวลาในการปฏิบัติงานครับ การลดขั้นตอน การลดระยะเวลาในการปฏิบัติงานก็เพื่อที่จะให้เกิดความสะดวก ประหยัดค่าใช้จ่าย ตลอดจนการยกเลิกภารกิจที่ล้าสมัย และก็ไม่จำเป็นออกไป ซึ่งตรงนี้ครับก็จะสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีในด้านที่หก ในเรื่องของรัฐนะครับ ประการที่สองที่เป็นการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่คือประสิทธิผลครับ ภาพผลสนอง และที่สามคือสนองครับ ภาพผลสนอง คำว่าประสิทธิผลครับ ก็คือการปฏิบัติราชการเนี่ยจะต้องมีวิสัยทัศน์ในเชิงยุทธศาสตร์ คำว่าวิสัยทัศน์ ในความหมายของพี่วุฒิเพื่อน ก็คือ มีเป้าหมายครับ มีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ เพื่ออะไร มีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย การปฏิบัติหน้าที่ตามพันธกิจ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร มีการวางเป้าหมาย ของงานที่ชัดเจน แล้วก็อยู่บน ระดับของการตอบสนองต่อความคาดหวัง ของประชาชน สร้างกระบวนการในการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีมาตรฐาน มีการจัดการความเสี่ยง แล้วก็มุ่งเน้นผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ รวมไปถึงการติดตามประเมินผล การพัฒนาปรับปรุงการปฏิบัติงานให้ ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือว่าประสิทธิผล การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ประการที่สามครับก็คือการตอบสนองครับ คำว่าการตอบสนอง ก็คือการปฏิบัติราชการจะต้องสามารถให้บริการได้อย่างมีคุณภาพ สามารถที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด สร้างความเชื่อมั่นไว้วางใจ รวมไปถึงการตอบสนองความคาดหวัง และก็ความต้องการของประชาชนผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้เสีย ที่มีความหลากหลายและก็มีความแตกต่างได้อย่างเหมาะสม นั้นคีย์ในการทำความเข้าใจ การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ ถ้าเกิดไปเจอคำถามในห้องสอบที่ถามว่าการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ประกอบด้วยอะไรบ้าง คีย์ในการทำความเข้าใจครับหนึ่งภาพครับ สองผลครับ สามสนองครับภาพก็คือประสิทธิภาพ ผลก็คือประสิทธิผล สนองก็คือการตอบสนอง คำว่าภาพประสิทธิภาพเนี่ยก็คือการทำงานการปฏิบัติราชการให้เกิดประสิทธิภาพ เกิดผลิตภาพที่คุ้มค่า วิธีการที่จะทำให้ท่านเกิดความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็นำไปสู่การ ตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับก็คือการฟังซ้ำฟังอธิบาย ซ้ำๆหลายๆรอบ แล้วก็นำคำอธิบายเนี่ยไปฝึกทำข้อสอบเพื่อเกิดความเข้าใจ อย่างตัวอย่างนี้นะครับที่ถามว่า แนวคิดหลักของการบริหารจัดการภาครัฐ แนวใหม่ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีอะไรบ้าง นี่ถ้าเราฟังคลิปอธิบายก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะเข้าใจครับว่า คำว่าการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยก็คือมีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพก็คือการปฏิบัติราชการ ที่ ประหยัดเกิดความคุ้มค่าต่อการปฏิบัติราชการ มีประสิทธิผลผลของการปฏิบัติราชการนั้น จะต้องทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนหรือผู้มีส่วนได้เสีย ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร มีการวางเป้าหมายในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน นี่คือประสิทธิผล แล้วก็ ตัวเลือกที่สามครับข้อที่สามก็คือการตอบสนอง คำว่าการตอบสนองก็คือเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ อย่างมีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการแล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด สร้างความเชื่อมั่น สร้างความไว้วางใจ ตอบสนองความคาดหวัง ตอบสนองความต้องการของประชาชนผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้เสียที่มีความหลากหลายและมีความแตกต่างอย่างเหมาะสม นี่คือ หลักของการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือว่า New Public Management แต่เรื่องนี้ครับอยู่ในหลักธรรมาภิบาลครับ ซึ่งธรรมาภิบาลเนี่ย ก็เป็นธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ที่มี สี่ หลักการสำคัญ สิบ หลักการย่อย New Public Management เป็นหนึ่งใน สี่ หลักการสำคัญ ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล การตอบสนองเป็น สาม ใน สิบ หลักการย่อย นี่ท่านต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ ตัวอย่างคำถามที่สองครับ ที่ถามว่าไอ้คำว่าประสิทธิภาพเนี่ยในการบริหารภาครัฐเนี่ยหมายถึงอะไร คำว่าประสิทธิภาพ ตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าการมีวิสัยทัศน์ในเชิงยุทธศาสตร์ การมีวิสัยทัศน์ในเชิงยุทธศาสตร์เป็นเรื่องของประสิทธิผลครับ ท่านเขียนโน้ตตามได้นะครับว่า เป็นเรื่องของประสิทธิผล การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด การตอบสนองความต้องการของประชาชน การ ประเมินผลของการปฏิบัติงาน คำตอบในข้อนี้ครับ ก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องในเรื่องของประสิทธิภาพครับ อีกสักข้อหนึ่งครับ คำว่าประสิทธิผลหลักคืออะไร คำว่าประสิทธิผลในการจัดการ เกี่ยวข้องกับอะไร คำว่าประสิทธิผลก็คือผลของการทำจะต้องเกิดความคุ้มค่า เกิด ความคุ้มค่าตอบสนองความต้องการของประชาชน ได้อย่างถูกต้อง นี่คำตอบในข้อที่สามก็ตอบข้อที่ สอง นี่คือตัวอย่างข้อสอบในเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่นะครับ ท่านสามารถที่จะ เข้าไปดาวน์โหลดตัวอย่างแนวข้อสอบด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ รวมไปถึง พี่วุฒิและเพื่อนจะใช้เป็นช่องทางในการแจ้งข่าวสารแจ้งรายละเอียดแจ้งความคืบหน้า ในการสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ ติดตามข่าวในการประกาศรับสมัคร ติดตามความคืบหน้า คุณสมบัติมาตรฐานกำหนดตำแหน่งประกาศต่างๆในกลุ่มไลน์นี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ท่านก็อยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะรุ่นมีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนต่างหากคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ